กราบสวัสดีครับผมมาอยู่กับค่ายโจ๊กเกอร์เกมมิ่งนะครับผมนะมาอยู่กับ EP ที่ 33 แล้วนะครับผมนะมาไกลกันมากเลยนะครับ EP ที่ 33 นะครับผมนะกับค่ายเกมโจ๊กเกอร์นะครับเกมโรม่านะฮะ โอเคครับเดี๋ยววันนี้จะมาทุน 200 นะครับของคุณชยานันท์เหลาซาเหรอครับ อ่านถูกไหมเหลาซาเหรอ โอเคครับทุน 200 bet 7.5 นะครับ10 รอบนะครับ bet 90 รอบแล้วก็ 15 ยาวๆนะครับ อันนี้ผม10 รอบนี่ผมไม่แน่ใจ เดี๋ยวลองดูเลยแล้วกันนะ โอเคครับกิจกรรมเราก็เหมือนเดิมนะครับนะ คลิปนี้แตกนะครับแจกนะครับแจกเปลี่ยนจากโอนะครับเป็นซองแทนนะครับนะถ้าแตกนะครับถ้าคลิปนี้แตกเป็นซองนะครับจะปล่อยซองไปใต้คลิปนะครับผมและกิจกรรมที่2ก็คือสูตรแตกเหมือนกันนะครับนะเดี๋ยวผมจะพยายามเล่นให้ครบทุกคนนะครับนะพยายามก็เมนกันมาได้นะครับกับใครที่เมนแล้วก็ แล้วกับใครที่เข้ามาร่วมสนุกแล้วนะครับก็ ให้คนอื่นเขาบ้างนะครับนะ <laughs> นะครับโอเคครับมา 7.5 นะครับ10 รอบนะครับผมไป รอบแรกครับ โอเคครับมาไห3องุ่น3เอ้ยไห3โล3ครับองุ่นมา โอ้ยมาคนละช่องว่ะ ไปครับรอบที่2ครับ เข้าสามเหลี่ยมโอเคคูณเท่าไหร่คูณ5ไปดิ โอเคครับมาไหอีก4ครับ องุ่นต้องมาแล้วช่องแรกองุ่นต้องมาแล้วแหละ รอบ3ครับ รอบที่4ครับ โอ้โหโบนัสเกือบเข้ารอบ5ครับ6 7โอเควายช่วยชีวิตครับผมมา อุ้ยวายมาสวยดิโอเค ยังบวกอยู่นะครับยังบวกอยู่ รอบที่7รอบที่7เข้าฟรีไหม รอบที่7 8ครับ วายสวย วายช่วยชีวิตอีกแล้ว9 10ขึ้นไปที่9ครับ รอบแรกครับ รอบ2โอเคองุ่น3โลเอ้ยองุ่น3ไห3โลมาอีกสวยจะเข้าฟรีไหม4โอเคองุ่น4 5โอเคครับผมมาโลมา โลมา ขวานได้อยู่ โลว่าไง โลว่าไงครับ 6นี่ผมลืม7แล้วมั้ง7แล้วนะใช่ไหม8 9 10 10รอบแล้วนะครับผมนะต่อไป15ยาวๆนะครับ15ยาวๆคำว่ายาวๆนี่ผมก็ตั้งให้เลยนะครับเอาเป็นเท่าไหร่ดี15 10 150 15 20จะเป็น300อ่ะ วัดดูนะครับนะ20รอบ เดี๋ยวสัก20รอบนะครับนะก็จะสิ้นสุดนะครับหรือถ้าจะแจกแจงนะครับก็คือถ้าใครจะเม้น bet เท่าไหร่ก็หรือให้กดผมกด auto นะครับก็พูดก็พิมพ์มานะครับ พี่กด bet 6นะครับ15รอบกดมืออย่างนี้นะครับนะ auto ก็ว่าไปนะครับกดมือกด auto กดเทอร์โบเงี้ยครับแจกแจงเลยนะผมอันนี้คือผมไม่แน่ใจนะครับก็จะพยายามเดาๆดูนะครับ นี่ครับไป15สัก20รอบนะครับถ้าแตกก็คือถ้าเกิน200ถือว่าแตกนะครับต่ำกว่า200ไม่แตกนะครับตามกติกาเดิมนะครับผมโอเคไป ไม่ถึงอ่ะยังไงผมก็ว่าไม่ถึงอ่ะ มาไหนมาช่วยหน่อยดิไหนมา ปั๊บ ไปครับ ไปครับ ไปครับผมเหลือ55แล้ว องุ่นไหมา ได้บิดคืนอยู่ ปั๊บโอ้โหโอเค มาบวก50สวยดิ โอ้โหจบเลย ไปครับผม ย้ำอีกที ไม่ดีขึ้นเลยไป โลช่วยชีวิตอยู่มาบวก10ครับ ไปครับเหลือ45แล้ว โลโอเคมา IW โล4ปั๊บมี Y ช่วย Y ช่วยไหมช่วยนะครับ Y ช่วยยังช่วยอยู่บวกอีก10เข้าไปรอดตายเว้ย เท่าไหร่แล้ว6 5หรือ6รอบแล้ว7 8โอ้หายลงมาอีกสวยดิ สวยครับมา โอ้ยเข้า free spin ว่ะสวย เท่าไหร่นะ7 8 8แล้วกัน8นะครับ8นะผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะผมไม่ได้นับเลย ลืม ไหนครับ โอเคมา บวกไปบวกไป8 8 ไปครับ ฟันทุกดอกอยู่องุ่นมา ดอกละเล็กดอกละน้อย สวย ฟันอยู่อีก เอาเป็นว่าเดี๋ยวเปลี่ยนแล้วกันนะครับครบ10เดี๋ยวผมจะวนสูตรใหม่เลยแล้วกันนะโอเคไหม เดี๋ยวถ้าครบ10นะครับนะ9นะครับ เปลี่ยนใหม่เป็นครบ10นะครับถ้ายาวๆผมจะเบ็ดให้สัก10นะครับก็จะวนสูตรมาใหม่นะโอเคปะ เปลี่ยน โอเคโมง3โอเคครบ10แล้วนะครับผมนะ ไหนมานะครับจะมา 7.5 นะครับนะ ถ้าผมวนมาแล้ว ถ้าต่ำกว่า200ถือว่าไม่แตกนะเข้าใจตรงกันนะครับคุณชยานันท์ 7.5 10 รอบนี้เดี๋ยวผมจะเปิด โทโบบ้างนะครับนะ ไปครับ ไปครับ ไปเยี่ยง ได้เบ็ดคืน 2 3เฮ้ยโบนัสเข้า เห็นไหม วนนะวนนะ <laughs> วนนะตอนแรกจะเบ็ดยาวนะ10 15เอ้ย15ยาวๆแต่ เห็นเขาบอกว่าให้วนสูตรนะ โอเคไม่ว่ากันนะครับโอเคผมเริ่มที่ขวาแล้วกันคูณ2มา เปี้ยงโอ้โห โอโล ที่เบ็ดที่เท่าไหร่3เปี้ยงโอ้3อีฟันมาดอกแรก โชคดีอ่ะโชคดีอ่ะโชคดีที่ฟันโดนอ่ะ โอ้โห2 ดอก เฮ้ย โอโลโอ้โห ใจร้ายว่ะ บวกมาอีก200เอาชยานันท์นี่สุดนี่ช่วยแล้วนะ นี่ช่วยสุดแล้วนะ ถ้าวนรอบนี้แล้วแบบเป็ดต่ำนี่ผมก็ช่วยไม่ได้นะครับผมในรอบนี้ สี่ แล้ว 5 6 7 7แล้ว7แล้ว นึกว่าจะเข้า 8 9 10 10แล้วนะครับขึ้น9ทีนี้1 2โอ้โหเต็มแถว เอาอีก ออก2ไว้ตายตอน15ยาวๆ3 4 5 6เฮ้ยฟรีสปินเปล่าวะฟรีสปินเปล่าวะ7 8โอ้โหเต็มแถว ผ่านแน่นอนบอกเลย8 9เฮ้ยโอ้โหเต็มเข้า W 9 10ต่อไป15นะครับ1 2โอ้โหโบนัส สวยดิ สวยสวยสวย เมื่อกี้2ใช่ไหม2 2อยู่เบ็ด2อยู่มา ไปครับโอ้45โอ้ผ่านแล้วเนี่ย ดีใจด้วยเลยแหละ เฮ้ย โอ้โหเกินไปจริงๆเกินไปจริงๆ ไปบอกว่า35ไม่เป็นไรครับมีที่503 4 5 6 7 8 9โอเคองุ่นมาครับสวยดิมาให้มา เฮ้ยวายมาลองให้อยู่สวย9 9 9 10โอเคครับผมนะ มา ก็ คลิปก็สูตรนะครับของคุณชยานันท์นะครับถือว่าโอเคนะครับแตกนะครับผมนะ เดี๋ยวผมแปะไว้ให้นะครับผมนะโอเคเดี๋ยวคุณชยานันท์นะครับ นามสกุลไรวา ลาเหลาซานะครับนะ Chayanan เหลาซานะครับเดี๋ยว EP ที่33ก็ มาทักท้วงได้นะครับนะทิ้งบัญชีหรือ wallet ไว้ให้นะครับผม นะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับเดี๋ยวผมมานะครับผมจะไม่มีการทักท้วงหรือเรียกนะครับก็ มาทักท้วงผมเองนะ ถ้าปล่อยผ่านก็ตามนั้นนะครับผมโอเคนะ โอเคหลังจากนี้เดี๋ยวผมจะขอ bet สัก700-800พอได้ทุนนะครับนะแล้วก็จะทำการถอนนะพอให้ได้แบบ มีตังค์หน่อย <laughs> ไม่ได้ตั้งใจจะให้ไม่ให้แตกนะแต่คือตั้งใจให้แตกอยู่ก็ให้แบบมีทุนอะไรอย่างนี้นึงโอเคนะไปครับ bet 45ไปเลยครับ เฮ้ยเดี๋ยว มันครบสูตรแล้วนี่หว่าใช่ หรือเปล่าวะ ใช่ไหม เอา bet ไปยาวๆ15ก่อนแล้วกันโอ้โห โอ้โห ยังไงก็ถึง ฟันดอกกู bet 15เข้าดีมากเลย ไปยังโอเต็มแผง โอ้องุ่นยังได้มาให้ กับไหปั๊บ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 เลย โอเคครับป่ะ ไปยังไห ไปครับ ไปยัง องุ่นไปยังไห โอ้อะไรวะ ไปครับ ไปยังโล่สวย ขวานมา โอ้ยขวานไม่มา ไปครับ ไปยังเต็มแผงคูณ2เข้าไป ไปครับ มา เรายาวๆกัน ผมว่าน่าจะถึงเบ็ดแล้วแหละ หรือ จบยังเนี่ย ผมคิดว่าถึงแล้วนะ ผมไม่แน่ใจผมลืมผมเห็นแต่ว่ามันแตกแล้ว ไปครับ45อีกรอบครับไปช่างมันเป็นไรแต่ผมก็คิดว่าสูตรคุณแตกแล้วนะครับผมนะ โอเคองุ่นมาไวช่วยชีวิตสวย ต่อไปเราจะแบบเบ็ดหากำไรแล้ว ก็คลิปแจกก็คลิปแจก โอ้โลก ยังโอ้โหบอกว่ามือห้า คูณ2แน่เลย เอาโทโบออกบ้างโทโบออกบ้าง มาดิมาดิมาดิ มาดิอย่าเพิ่งทิ้งอย่าเพิ่งทิ้งมาก่อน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  เจอเข้าไป เฮ้ย บิ๊กวิน บวก4 150เข้าไปครับผม ไปก่อนมาก่อนเอาอีกเอาอีก พอได้ทำคลิปพอได้ทำคลิป นะครับลงมา30บ้าง มาเปี้ยงบวก40ครับไป ย้ำอีกทีครับไป ย้ำอีกที มาหน่อยมาให้หน่อยมาให้หน่อยมา ขึ้น45ฮะ700ดีๆไม่เอา มาดิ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  มาให้หน่อยสักรอบสักรอบสักรอบ ไหนครับ นี่มันนี่เหลือ400ยาวเลยผม โอ้โลต้องมาแล้วล่ะโลหรือไฮก็ได้มาช่วยหน่อยเร็ว ไฮมาช่วยอยู่เว้ย โอ้สิงเท มาดิมาช่วยหน่อยโอ้ โอเค15โอ้โหเยอะเยอะจุง ขวานไหมาอีกสวยบอกไป105ครับ พอต่อทุน มาองุ่นเข้า free spin มาให้หน่อยดูเข้า free spin มาให้หน่อยลูกมาลูกมา วู้ โอ้ นะครับผม ย้ำอีกที มาดิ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 องุ่นมาดิ องุ่นมาองุ่นมา มา โล่มา ย้ำอีกที เฮ้ยขวานลองโล่ลองโล่เต็มแถว เห็นแล้วเนี่ยเห็นแล้วเนี่ย เปี้ยง โอ้ยหายได้อยู่องุ่นมาองุ่นมาให้หน่อยองุ่นมาองุ่นมาองุ่นโล่โล่ลองนี่องุ่นมาเฮ้ยโล่ได้อยู่ องุ่นมาองุ่นมาองุ่นมาวู้วู้ องุ่นมา ทุย โอเคครับอย่างดีฟรีปินนะครับ ขอบวกหน่อยขอบวกหน่อย ขอบวกหน่อยไปครับ ไป องุ่นโอเคสี่ช่อง ไหโล่มา ไหโล่มา เฮ้ยเข้าวายว่ะเฮ้ยยังได้อยู่ อะไรก็ได้เอ้ยเข้าไหสวยดิ เฮ้ยเข้าขวานอีกสวย เปี้ยงบวกอีก60สวย โอ้เข้าดีเข้าดี ไหนครับ อีกที่ โอ้โหบวกไป460เท่าไหร่ครับ800เดี๋ยว ตั้งไว้ที่800แล้วกัน เผื่อเข้าเผื่อมันเข้า ไปครับมา4โอเค ให้มา โอเคครับผม เอาไปช่องบน สวยจะเข้า free spin แล้วอะไรก็ได้มาเลยครับผม อะไรก็ได้จริงๆเว้ย ไปครับลองขึ้น45ดูฮะ เอ้ยคูณ2เข้าไป โล่มา เฮ้ยองุ่นองุ่นยังได้อยู่ครับผมมาองุ่นช่วยชีวิตมาโอ้โล่มาพอได้อยู่นะ โอ้โหพันปีนะครับผมถอน ทั้งแจกทั้งคลิปโอเคครับผมไปนะวันนี้ก็เสร็จ2กิจกรรมเลยนะครับนะสูตรแตกนะครับผมนะแล้วสูตรแตกก็เดี๋ยวแจกคุณอนันต์เลยนะคุณชัยอนันต์เลยนะครับผมนะแล้วก็ คลิปนี้ครับก็แตกนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งซองให้นะครับหลังจาก5นาทีนะครับผมนะโอเคไหมครับผมนะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมกล่าวสวัสดีครับผม